อ่ะเฮ้ยพี่ครับที่นี่รับสมัครคนพากย์เรือแข่งใช่ไหม
เออใช่ทำไม
พี่จ้างผมได้ไหม
จ้างมึงเหรอ
คือผมไม่มีงานทำอ่ะพี่
น้องพากย์เรือแข่งเนี่ยมันต้องพูดรัวพูดเร็วพูดชัดมึงทำได้เหรอ
โอเคยามาเลี้ยงหมีและยังมีเลี้ยงหอยเสียงนังเลี้ยงไข่หอยและยังมาเลี้ยงไข่หมียานัดหมอมีแก้ฝีแก้เห็ดแต่ว่ากันไปทำหมอเช็ดแก้เห็ดแก้ฝีเอาหูหมีมาใส่ในหัวหมูหรือจะเอาหัวหมูมาใส่ในหัวหมีหัวหมูหัวหมีเอาหัวหมีมาใส่ในหัวหมูแล้วทำไปผัดเผ็ดจะประเทศหูหนูพลทหารถือปืนแบกปืนบกตึกตกบึกหมูหมึกกุ้งหมึกอุ่นนึ่งหมึกละหมึกมุงมุงละครึ่งหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุนต้มนึ่งกินมันติดเหงือกกินเผือกคงฟันกินทั้งมันกินเผือกกินทั้งเหงือกกินทั้งฟันตาฟาดฟันฟัดกินฟาดฟัดผัดมากันไหมมีไหมนี่ ตาติดต้นตาลตาตีตายใต้ต้นตาลร้องโอยยอยักษ์รักลิงลอลิงรักยักษ์รักยักษ์ลิงรอยสำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสีชูสีซูฉีซูฉีชูฉีชูสีซูชีชอบชีซูฉีชูสีชายหลายหีบยกหีบนี้หีบมากมีหีบนี้นี้หีบหีบหายเห็นหีบหีบหนีบหนีกันมากมายเห็นหีบหลายหายเห็นหีบหีบหนีหลายมาหาหมูเห็นหูหมาหูมานาหูมีหูมีเห็นหมูน้องเห็นหมูหันหูนี้หันดูเห็นหมาหาหมูเห็นหูนี้หาย ประมาณนี้พี่
เช็ดโดเออก็ดีนะแต่ว่า คืออย่างนี้เว้ยช่วงหลังเนี่ยนะมันจะมีฝรั่งมาดูพากย์แข่งเรือเยอะ
อ๋อ
ถ้ามึงพ่นได้นิดหนึ่งเป็นภาษาฝรั่งกูจะพิจารณา
โอเค That'll be the one with the will that I do what I'm do like a soul like a noodle R she sells seashells on the seashore but the saw like a sea now gonna see more Peter Piper pick up pick up pick up pepper and a flick plucker flick plucker sun butter plucker flick at your flick plucker comes basic
โรยตาหนีเหี่ยวเหี่ยวหวีไปหวีมาเนี่ยได้ปะ
basic
ระนองระยองยะลาเนี่ยได้ปะ
โหพี่
basic ชามเขียวความเช้า
ชามขาวความค่ำพี่ basic
โอเค
อลีเฮีย
ไอเฮียเหล
เอออลีเฮียเดินไปหาเฮียเหลพี่จ้างเหอะเราเล่นมาตั้งแต่เด็กอยู่ในห้องนั่งท่องลิ้นพันเสียงกล้องเด็กก็สูเทคเด็กก็ดูเด็กทำอย่างนี้สลับคำภูเพชรภูเก็ตจบที่คูเวตภาคเรือเนี่ยมันเป็นความหวังผมจะทำตามฝันจะไม่ทำให้ผิดหวังโอ้ย
อ่า อ่า อ๋อ เอ้ยเอ้ยเป็นไรอะ
โอ้ย แป๊บนึงนะครับนะพี่
น้องๆโอเคป่ะพ่นไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุก พูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันช็อต ตามไวไปลิ้นไม่ใช่มือกระสุนปัง
เตรียมถังดับเพลิงมาหนึ่งชุดไฟมันลุกมันจะคลุกมันจะคุกคาม
พ่นไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุกพูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันช็อตช็อตตามไวไป
โอเคน้อง
พี่ก็อยากจะจ้างน้องนะแต่
ขอคิดดูนิดได้ปะ
น้องพร้อมแค่ไหนทำงาน
พร้อมบุกผมไม่เคยจะพร้อมสุดเขาจะร้อนสุดยังไม่พร้อมหยุดไฟในปากก็พร้อมสุดร้อนสุด
ร้อนงาน
ร้อนเงินร้อนหนักร้อนเกินก็ไม่ค่อยได้มีหนี้จากนั้นก็พร้อมเดินยังมาฉุดผมจะพากเรือยาวจากวันจันทร์ถึงวันศุกร์ไม่มีวันหยุดไม่มีวันหลุดตั้งใจทำงานเจตนาบริสุทธิ์ไม่สะดุดไม่ใช่18มงกุฎเชื่อเหอะจ้างเลยคุณจะว่างเลยคุณจะคลั่งเลยพี่ไม่จ้างตอนนี้ผมจะกลับไปขายหมดทั้งบ้านเลยให้มันว่างเลยให้มันซากเลยทั้งหมดเป็นโลกกว้างเลย
อืม
จ้างเลยจ้างเลยพี่
กดดันกูจัง
จ้างเลยจ้างเลยพี่
น้อง
จ้างเหอะ
โอ้โหนะ กดดันสัตว์ เอ่อ อ่ะเซ็นตรงนี้
โอ้ยขอบคุณครับ
อ่ะตรงนี้ด้วย
ได้ครับ
อ่ะมาเริ่มงานวันจันทร์นะ
เรื่องนั้นนะพี่ผมเป็นวันอังคารได้ไหม
อ่ะทำไม
คือลิ้น
พ่นไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุกพูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันช็อตตามไวไปลิ้นไม่ใช่มือกระสุน
ปังปังเตรียมถังดับเพลิงมาหนึ่งชุดไฟมันลุกมันจะคุกมันจะคุกคุกคามเดี๋ยววันนี้ขอตัวกันนะครับ
กลับบ้านเหรอ
ไปโรงพยาบาลพี่ อหลีเฮียเดินไปหาเฮียหลีพี่จ้างเหอะมันเล่นมาตั้งแต่เด็กอยู่ในห้องนั่งท่องลิ้นพันเสียงกล้องเด็กก็สูเทคเด็กก็ดูเร็กทำอย่างนี้สลับฟังกูเผ็ดกูเก็ตจบที่คู่เป็ดภาคเรือเนี่ยมันเป็นความหวังผมจะทำตามฝันจะไม่ทำให้ผิดหวังโอ้ย
เอ้ย
โอ้ย
เอ้ยเป็นไรอะ
แป๊บนึงนะครับ
น้องๆโอเคป่ะ
พูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุกพูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันช็อตตามไวไปลิ้นไม่ใช่มือกระสุนปังปังเตรียมถังดับเพลิงมาหนึ่งชุดไฟมันลุกมันจะคลิกมันจะ